สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ผมมา admit ที่โรงพยาบาลปากน้ำโพนะครับผม จริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมทำงานแบบหนักเกินเนาะแล้วก็ ประสบกับสุขภาพร่างกายแบบอ่อนแอนะครับ ก็เลย ต้องแบบมาหาคุณหมอนะครับ เพราะว่าไข้สูงมาก คุณหมอก็เป็นห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะแย่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าไข้มันสูงก็เลย admit นะครับ นะแล้วก็มีพยาบาลมาตรวจทุกๆ 4 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วตอนเนี้ยเช้านี้ก็ดีขึ้นแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่อยากจะพูดคุยกับคุณผู้ชมนะอยู่เรื่องหนึ่งเหมือนกัน สุดท้ายก็คือผมยังคงวนเวียนกับการทำงานนะครับ เพราะว่าผมเลิกทำงานไม่ได้ นี่ขนาดมานอนที่โรงพยาบาล ก็ยังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ยังเช็คตลอด เงินมันเข้าบัญชีตลอดเลยนะครับคุณผู้ชม ในขณะที่ผมนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่าเราวางระบบไว้แล้วทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะมาจากการขายของออนไลน์ เงินจากการแบบ ad โฆษณา หรือแม้กระทั่งจากแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะครับที่ได้ลงทุนไว้นะครับเนาะ ก็มันก็ยังคงเข้าอยู่เรื่อยๆแต่นั่นแหละครับ มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะครับ บางคนถ้าไม่ได้อยากจะเป็นเหมือนผมที่แบบทำงานจนเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ balance ชีวิตให้ดีๆแล้วกันทำงานบ้างพักผ่อนบ้างให้เพียงพอนะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวผมที่ผมหยุดไม่ได้ก็คือผมเป็นคนที่มีเป้าหมายแน่วแน่มาก ถ้าผมตั้งเป้าอะไรไว้แล้วนะครับ ผมจะเดินมันไปจนถึงที่สุดนะครับ ต่อให้จะไปถึงไม่ถึง ผมจะไปมันถึงนะครับ นะผมก็จะลุยมันเต็มที่มากเพราะว่าผมได้วางแผนไว้แล้วว่าผมจะทำงานถึงอายุเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นมาผมจะแบบ พักผ่อนแล้วก็ enjoy กับมันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ในระหว่างทางนะครับ ต่อให้ วิ่งเข้าสู่เส้นชัยไม่ไหวก็จะเดินไป เดินไม่ไหวจะคลานไปก็จะคลานไปนะครับ จะแบบเต็มที่ก็จะไปให้ถึงเป้าผมนะครับนะเพราะว่า รู้อยู่แล้วว่าการเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมชาตินะไม่มีใครรักษาสังขารนี้ได้ แต่ว่าในระหว่างทางที่จะไปถึงตรงนั้นนะผมอยากจะทำตัวมีประโยชน์ เพราะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผมบรรลุเป้าหมายผมแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่จะมีความสุขกับรายได้ที่มันเข้ามา ผมจะสามารถที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมยังคงชัดเจนเหมือนเดิมเนาะ นะทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือ ในวันที่ผมมานอนพักที่โรงพยาบาลแบบ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเนาะนะก็พยายามเช็คงานเท่าที่พอจะเป็นไปได้นะครับ ปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งที่พอเราว่างๆแล้วเราได้มานั่งดู นะครับ ก็คือ สินค้าที่ผมขายใน Shopee นะคุณผู้ชมใช่ไหม นะ บางอย่างผมลงวิดีโอไปนะยอดวิวแค่หลักสิบ ขายของได้ ยอดวิวแบบไม่ถึงหลักร้อยก็ขายของได้ อันไหนที่แบบยอดวิวแบบเยอะๆนะครับ ก็ขายได้เยอะขึ้นอีกนะครับ สิ่งนี้มันหมายความว่าไงครับ สิ่งนี้หมายความว่า ในการที่เราขายของบนแพลตฟอร์มที่คนต้องการซื้อของจริงๆเนี่ย เขามีโอกาสที่จะจ่ายเงินให้เรามากกว่า นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ก็คืออย่างสมมติว่าเราโพสต์ขายของในพวก Marketplace ใน Facebook หรือว่าใน TikTok เนี่ยนะครับนะหรือว่าการแบบทำแบบบนโซเชียลมีเดียใช่ไหม คนที่เขาเข้ามาดูเนี่ยจริงๆเขาต้องการมาเสพความเป็น entertainment แล้วก็พอเขาดูแล้วเขามีอารมณ์ร่วมด้วยเนี่ยเขาจึงจะไปซื้อของถูกไหมครับ ลักษณะประมาณนี้แต่ในแพลตฟอร์ม e-commerce Shopee Lazada เนี่ยนะครับผม คือเขา ตั้งใจไปซื้อของนะเขาตั้งใจไปซื้อของแล้วถ้าเกิดว่าของสิ่งนั้นที่คุณทำรีวิวมาได้ดี ต่อให้มันมียอดวิวที่น้อยแต่คนตั้งใจไปซื้อของอ่ะ ก็มันสามารถขายได้นะนี่คือความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับของคนที่มองว่านะถ้าจะมีสินค้านะครับจะขายสินค้าอะไรดี นะแล้วจะขายบนแพลตฟอร์มไหนก็อย่างที่บอกไปแนะนำว่าเป็นของ Shopee เลยเนี่ยมันสามารถที่จะแบบปิดยอดขายได้หากว่าคุณไม่เก่งโซเชียล คุณทำวิดีโอตัดต่อไม่เก่งแต่ว่าคุณสามารถรีวิวสินค้าแบบ real ๆได้แล้วก็พูดมันออกมาจากใจได้นะครับใน ของ Shopee เนี่ยยังไงคุณก็ขายได้ นะครับแต่มันจะได้เยอะได้น้อยก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะลงมันเยอะแค่ไหนแล้วคอนเทนต์ที่คุณทำเนี่ยมันไปตรงกลุ่มเป้าหมายได้เยอะแค่ไหนนะครับนะในการรีวิวนะเวลาเขามา search หาสินค้าแล้วเขาเจอคอนเทนต์คุณถ้าเกิดว่าคุณรีวิวได้แบบตรงใจแล้วมัน real มากแล้วเขารู้สึกว่า โอเคมันจริงใจนะครับคุณสามารถขายได้นะครับ ผมก็ไปเช็คดูเมื่อกี้เฮ้ยเรานอนอยู่แล้วขายได้นะครับยอดขายก็หลายหมื่นอยู่นะครับในขณะที่นอนเมื่อคืนนึงเนี่ย นะนี่คือความน่าสนใจของการขายของบนแพลตฟอร์มของ e-commerce นะครับก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะเริ่มต้นทำในแพลตฟอร์มไหนก็ตามแต่ นะครับแล้วคุณรู้สึกว่า ต่อให้คุณไม่ถนัดใน TikTok หรือไม่ถนัดใน Facebook แต่คุณก็อยากขายของเหมือนกันเนี่ยคุณสามารถไปลุยในแพลตฟอร์มพวก e-commerce อย่าง Shopee Lazada ได้นะครับ ลองทำในหลายๆแพลตฟอร์มแล้วคุณจะรู้ว่าคุณถนัดบนแพลตฟอร์มไหนคุณเชื่อไหมว่า ตอนนี้ทุกคนก็ย้ายไป TikTok กันนะครับบางคนก็ย้ายไปแพลตฟอร์มใหม่ๆเพื่อทำการขายของใช่ไหมผมก็ทำนะในแพลตฟอร์มเหล่านั้นนะแต่ว่าผมยังคงเน้นหนักใน YouTube เหมือนเดิม ตอนนี้คือ YouTube เนี่ยคือช่องทางหลักในการขายของผมเลยนะครับ นะถึงแม้ Shopee อะไรเงี้ยก็ขายได้ผมก็ขายได้เรื่อยๆแต่ว่าช่องทางหลักจริงผมมาจาก YouTube เพราะว่า เราถนัด YouTube มาตั้งแต่แรกนะครับเราก็ทำใน YouTube เป็นหลักเนาะส่วนใครที่แบบอยากจะไปลุยแพลตฟอร์มไหนแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบแพลตฟอร์มนั้นนะครับคุณลุยเต็มที่ได้เลยนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มมีคนที่รวยที่สุด นะและในทุกๆแพลตฟอร์มมีคนที่ขายไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น ในระหว่างทางเนี่ยนะครับถ้าคุณแบบเดินมันเต็มที่เรื่อยๆลุยมันในสิ่งที่คุณถนัดนะครับ นะคุณจะขายได้แน่นอนผมเชื่อว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ขายได้ดีที่สุดแต่ระหว่างทางเนี่ยคุณก็ไปสูงกว่าเดิมแน่นอนนะสามารถทำเงินจากมันได้แน่นอนโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะมาก็มาให้เสิร์ฟข้อมูลความรู้ให้ทุกเช้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะครับอาจจะไม่ลงคลิปสัก 2-3 วันจนกว่าร่างกายจะดีขึ้นเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ